สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ
แกข้ามมุกนะ
แกไปเอาลูกเลย
นี่นะคะ
ห้องนี้ครับ
คือ แม่ของแม่ผู้ใหญ่ท่านสิ้นบุญนะคะ
แม่เอาเป็นลูกจุดธูปก่อน ธูปดอกใหญ่แม่เอา แม่ต้องจุดธูปดอกใหญ่ ดอกใหญ่อ่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
นะคะคือบรรยากาศ ณตอนนี้ก็เงียบเหงาพอสมควรนะคะ
เทียนนี้ได้ไหม
ธูปดอกใหญ่ห้ามดับ เทียนห้ามดับ
ดึงลงมาไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ดึงลงมาแล้วก็ปัก
ทอดมาก็ได้
ทอดลงมาแล้วไม่ใหญ่ เอาที่เทียนใหญ่อะจุดที่เทียนใหญ่
จุดเทียนใหญ่ก็ได้ไหมคะ
ทอดเลย
ไม่เอาดับอันนึงดับอันนึงดับเลย
ให้แม่นะคะคุณแม่สร้อยนะคะ
ตัวนั้น มันคนละกระถาง
นี่นะคะ เราก็ ตามประเพณีของเราเนาะจะมีเทียน ไฟนี้จะมีไม่ให้ดับนะคะ ไฟจะมีอยู่ตลอดนะคะ คือยายสร้อยนี้เป็นพี่สาวของยายสวานนะคะ ซึ่งยายสวานนั่นก็เป็นแม่ของแม่ดาเองค่ะ
แม่เจ้าจักรบอก
ยังควายยังไม่ได้ไปหับเลย มื่นเสาหุ่นละ
โบราณยัง
จ้ายันละตุกเก๋ละเฮงอยู่มาอยู่
อย่าเพิ่งบอกนะ บอก น้องสาว
ค่ะน้องสาว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยบอก
ส่วนป้าคำใสนั้นไม่มีใครเฝ้าร้าน แกก็อยากมา ปิดพัดลมก่อนเนาะ
ได้หรือยัง ไม่พอไม่ติด
ยายสร้อยนี้จะมีลูกน้อยนะคะ มีลูกแค่2 คน มีป้าออฟแล้วก็มีพี่ชาย พี่ชายนั้นจะบวชเป็นพระค่ะ แต่กำลังเดินทางมาอยู่ค่ะ
พรุ่งนี้นะ แกสวดอันนั้นก่อน สวด มันอย่างลุก ของทางพระ
จุดไม่อยู่
นี่ก็คือกราบขอขมานะคะ
เป็นพ่อนิ่มนะคะ พ่อนิ่มหรือผู้ใหญ่นิ่มจุดธูปนะคะ
จุดธูปขอขมาให้ยาย ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ จะบอกเล่าตามประเพณีว่าบอกว่าไปสู่สวรรค์ไม่ต้องเป็นห่วงอยู่ทางนี้นะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่า
ก็พ่อแนะนำไป
พ่อแม่นั้นถ้าจะไปก็ต้องห่วงลูกห่วงหลานเราก็ต้องจุดธูปบอกกล่าวท่าน ว่าไปสบายเถอะไม่ต้องห่วงลูกห่วงหลาน
ไปตลาดก็สั่ง
แล้วก็กราบขอขมานะคะ
ไลฟ์สด
หนูก็ เนี่ยนั่งหน้าลุงก็เลย
นั่งมาทางนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวถือให้ค่อยเดี๋ยวค่อยก็จะไปกราบขอขมาก่อน
แล้วก็กลับมา โอ้ ก็มาบ้านแม่ออฟบ่อยเนาะแต่ไม่เคยรู้เลยเนาะว่า เบ๊ะเบ๊ะเนาะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเบ๊ะอยู่ในบ้าน
แม่ก็ไม่ได้ค่อย ให้คุณแม่ออก YouTube หรอกออกตั้งแต่นู้นเนาะตาปันตั้งแต่เป็นประเด็นนู้น
ใช่ ใช่
แล้วก็ไม่เคยเลย
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้หนูนั่งไลฟ์สดอยู่พอดีเนาะมี FC บอกมาเนาะหนูก็ตกใจเนาะตอนที่ช่วงนี้หนูโทรหาแม่ใหญ่ป่ะที่หนูให้ตามแม่ใหญ่
อ๋อใช่
ใช่ไหมแล้ว
ใช่ ตอนนั้นแหละ
ลุงก็โทรมาแต่แม่ไม่ได้บอกลุงนะ
ใช่แล้วทำไมไม่บอกกันเลยหนูก็ได้นี่หนูช่วย
ก็บอกว่าเก็บของอยู่
เพราะเกรงใจลุงก็บอกว่าแม่ผู้ใหญ่ไม่มาเอาคลิปเหรอแกบอก
ใช่
แกก็ยังห่วงแม่นะลุงพล
อืม
กลัวแม่ผู้ใหญ่จะไม่ได้คลิปแต่แม่ผู้ใหญ่บอกว่าเก็บบ้านอยู่ค่ะลุง
แก
เขาก็ให้หนูมาช่วย เบ้อายุเท่าไหร่แล้วแม่ออฟ
ลุงแกก็ตามทุกช่องแหละลุงแก
83 ปี
เท่าไหร่นะเก้าเก้าสาม
ก็ตามทุกช่อง
83
83 ย่าง
83
แปดสิบสาม
84
83 83ย่าง 84
83
จ้ะแล้วก็ปัดเป็น84ไปเลย
แต่ต้อง 84ค่ะใช่
แล้วแม่เขาเสียนอนหลับไปเฉยๆนะ
จ้ะ แม่ก็เข้ามาดูตอนเช้าก็กินข้าวอยู่นะแม่ก็เอาข้าวเอาน้ำให้แม่กินแล้วก็ออกไปทำงานตาม
ไปสบาย
ก็เที่ยงก็กินน้ำ
ปกติ
เราก็ยังนั่งเล่นอยู่ข้างนอก
เราก็
นั่นแหละ
เนาะ
เล่นกันอยู่ในนี้
เราไปสบายนั่นแหละ
เล่นกับสาวปานเล่นกับอะไรนี่แหละ
ก็ดูช่างแล้วก็ 4 โมงกว่าๆแม่ก็เลยบอกว่าจะเข้ามาดูยายอีกทีแต่
แกลุกเดินได้เลยไหมแม่
ไม่แกจะ
ไม่เดินไม่
ไม่
ไปไม่ได้เลย
ได้นอน
อ๋อนอนอยู่กับที่
นอนอยู่ก็แค่เอาลูกกินข้าว
แต่ก็แปลกกว่าแกว่า
อืม
แกไม่ส่งเสียงดังเนาะวันนี้เนาะ
2-3 วันเขาบอก
แกจะเงียบ 2-3 วันนี้
2-3วันแกไม่ค่อยเสียงดังเหมือนแต่
ไม่ค่อย
ก็รู้
ก่อน
พูด
อยู่แล้วล่ะเพราะแก
อืม เมื่อวานนี้แม่ดาก็ยังเอานมเอาขนมมาป้อนอยู่
เออ
เหรอ
ค่ะยังเอาขนมมาป้อนก็ยังกินอยู่
นี่ถามป้าดาก็ได้
เหรอ
ก็คุยเสียงดังอยู่นะก็คุยรู้เรื่องแกไม่ได้
เหมือนกับว่าช่างมุงหลังคาเสร็จแม่ก็หมดเลย
อืม
อ๋อ
บอกว่า
แกหมด
เดี๋ยวฝนจะตกไม่มีที่กางเต็นท์บอก
มุงหลังคาที่ใหญ่ๆนะนัด
อืมใช่
มันเสามันตีเลย
พอมุงหลังคาเสร็จเขาก็ที่หลังจากหนูกลับไปเนาะแม่ออฟใช่
ค่ะ
ใช่หลังจากนัดกลับไปแม่ก็เข้ามาดูแล้วคุณแม่หมดแล้วแต่ยังอ่อนอยู่นะ
ไหม แป๊บเดียว ยังอ่อนอยู่ อ๋อ
ก็ไปเรียกคุณพี่คุณพี่แม่เสียแล้ว
อืม
เราก็พากันเข้ามาเก็บของ
แก แกไปสบายแล้วแม่ออฟนะ
ค่ะแม่ก็จะไม่ได้ทรมานอีกแล้ว
อืม
อ่า
ขึ้นสวรรค์แล้ว
ค่ะ
ให้หลับสบาย
แกหมดห่วง
ยายไปแล้วก็ให้ยายหลับไปสบายไม่ต้องห่วง
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นห่วงเป็นใยแม่ผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่นะคะ ทุกๆคนเลยค่ะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ทุกช่อง
แล้วก็ FC ทุกๆคนนะคะ FC ทั่วโลกเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แค่ห่วงหลวงลุงไม่ได้มาประจำพรรษาอยู่นี่
เนาะ
แกจะห่วง
อืม
แท้จริง
หลวงลุง
ห่วงหลวงพี่นั่นแหละค่ะ
อ๋อ
ปานอะไรเข้ามาแล้ว
เพราะว่าเพิ่นจะมาแล้วไม่ได้มาเหรอ
เพราะว่าแม่ก็ มีแม่แล้วก็พี่นะคะ
ปกติก่อนจำพรรษาหลวงลุงจะมาทุกปีนะ
แกบวชอยู่ที่นู่นแกจะไปเข้าพรรษาแต่
อ๋อวันนี้ไหม
หลวงพี่บอกว่าจะมาเข้าพรรษาที่บ้านเรา แต่แกก็ไม่ได้มา ถ้าหลวงพี่มาก็จะเห็นแม่เนาะ
อ๋อ
อืม
เขามนไว้แกว่ามาไม่ได้
อืม
โอ
เพราะช่วงเข้าพรรษาพอดีเนาะ
้
แล้วปกติจะ
ใช่ค่ะ
แกห่วงเนาะ
มาก่อน ตอน
ก็ห่วงห่วงน่าจะห่วง
ปกติจะมาก่อนแกคิดถึง
หลวงพี่นะ
แกคิดถึงหลวงลุงด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาช่วย
แล้วรู้แล้วมาแล้วบอก
รู้แล้วค่ะ แต่น่าจะ
รู้
พรุ่ง
มาพรุ่ง
แล้ว
นี้จะมาพรุ่งนี้แล้ว
นี้เพราะว่าเพิ่งเข้าพรรษาก็มาไม่ได้
เข้าพรรษามาไม่ได้
ค่ะ
สวดอันนั้นก่อนพรุ่งนี้ค่อยมา
พรุ่งนี้เราตอนเช้าก็มีพิธีนะแม่นะ
ค่ะ ใช่
ทำอะไรกันบ้างคะตอนเช้า
ก็เริ่มเตรียมกันไว้ตั้งแต่คืนนี้แหละ
แล้วก็ทำเตรียมกับข้าวนี่แหละค่ะก็เรานี่แหละค่ะนะกิน
มันก็ ไม่มี
นั่นแหละ
กัน
อะไร
อืม
คนที่มาไหว้มา
ค่ะ
ทยอยมา
แล้วมีสวดมนต์เหมือนภาคกลาง
สวดตอนเย็น
มี
อ๋อ
นั่นแหละ
ตอนเย็น
มี
สวด
สี่
เนาะ
เย็น
โมง
ยาชีมี4 โมงเนาะ
สี่โมง
ใช่
ก็นิมนต์พระมาสวด
สี่โมงเย็น สี่โมงเย็นก็ท่านก็ขึ้นมา
อ่า
ให้บุญ
ให้บท
ยาย
อ๋อ 4 โมงแล้วเนี่ย
ค่ะ
สี่โมง
จริงๆแกก็เห็นยาเห็นแม่ออฟมีอะไรแกก็คงดีใจแหละแกก็เลยหลับสบายนะคิดว่าอย่างนี้นะคะ
ใช่ก็ห่วงแล้วไม่ออก
เพราะว่าแต่ก่อนแกห่วงกลัวแม่ออฟไม่มีอะไรอย่างนี้แกเห็นแม่ออฟได้ดีได้ดีแกคงพอใจแล้วเนาะพูดถึงแกเลยหลับสบาย
ค่ะ
เนาะพูดถึงเนาะแกห่วงลูกห่วงหลานเสมอ แกจะ
ก็สบายเนาะไม่ออกเนาะ
ไปสบายแล้วแม่
การหลับสบายแล้วคุณแม่ก็ขึ้นสวรรค์แล้วล่ะค่ะนะ
ค่ะ นั่นแหละ
นี่ก็สำหรับ FC แม่ออฟ
แม่ใหญ่ก็สู้ๆนะคะต่อไปนะคะ
ลูกหลาน ก็สู้ๆแล้วก็ทำบุญให้ยาย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจทำบุญให้คุณแม่นะคะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้แม่ออฟนะค
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณทุก
ะค่ะ ค่ะ FC ก็เป็นกำลังใจให้แม่ออฟ
นี่นะคะคุณวัน
จริงๆค่ะ
เนาะพูดถึงเนาะ
ธนีนะคะ FC ทุกท่านที่อยู่ในช่องพี่นัทนะคะเนาะแม่ใหญ่โอเคอยู่นะคะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะโอเคเพราะว่าแม่ก็
แค่ ป่วยมาหลายปีแล้วเนาะ
ดูคุณแม่มานานแล้วค่ะนั้นไม่ใช่วันนี้เมื่อวานนะแม่ก็นานละ
3 ปีกว่าแล้วเนาะแม่ใหญ่เนาะ
ค่ะ
เราพร้อม
อืม
3 ปีเนาะเราป่วย
เตรียมใจไว้แล้ว
3 ปี
มา
ค่ะคุณแม่
กว่าแล้วนะ
แมน
แต่เพิ่งหลังๆนี่แหละค่ะแต่แกเดินไม่ได้เนาะแต่ก่อนแกก็ยังเดินได้นะ
ใช่ เนาะเดินได้ออกไปเดินได้อย่างเงี้ย
แต่ก็เดินได้เดินได้อยู่แต่ก็อันนี้เนาะนานแล้ว3 ปีแล้ว
ใช
ใช่ค่ะนานแล้วคุณแม่แม่ผู้ใหญ่เตรียมใจไว้แล้วค่ะนะเตรียมใจไว้ทุกวันเลย
่ เนาะ
ค่ะ
เรามาเห็นแล้วเราก็
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลง
ทำใจ
สงสารแม่
แต่เพียงเท่านี้นะคะ
เมื่อกี้ที่หนูเห็นนะแกตัวเล็กนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เล็กมากเลยคุณแม่นะเล็กแทบอะไรเลยล่ะค่ะ